เรียกได้ว่าโพสต์ผิดชีวิตพังเลยนะครับ มือลั่นชีวิตเปลี่ยนเลยนะสำหรับมอยเซ่ไกเซโดนะฮะมิดฟิลด์พลังไดนาโมของไบรตันนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวเกือบแล้วเกือบได้ย้ายไปอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับเพราะอาร์เซนอลเนี่ยก็รักจริงหวังแต่งนะยื่นมาสองรอบเลยรอบแรกในหกสิบล้านรอบที่สอง เจ็ดสิบล้านนะครับก็หวังจะได้แหละฮะแต่ทีนี้เนี่ย ไบรตันก็ยังต้องการความต้องการเวลาในการตัดสินใจนิดนึงว่าจะขายดีไหมไม่ขายดีไหมนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งเสียอีบิซูมาไปให้กับสเปอร์นะฮะแล้วก็กองกลางที่เหลืออยู่ตอนนี้ที่ดีๆอยู่ก็เอเวปูเอเวปูนี่ ไม่รู้ว่าแขวนสตั๊ดไปหรือยังประกาศเลิกเล่นไปหรือยังนะผมจำไม่ได้แต่เห็นว่าป่วยก่อนหน้านี้นะครับถ้าเท่ากับว่าเขาจะเหลือไคเซโดอยู่ตัวเดียวหรือเปล่า ถ้าจะเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วนะเขาก็ต้องขอเวลานิดนึงนะครับเจ็ดสิบล้านเนี่ยเป็นค่าตัวสถิติของเขาเลยนะที่แพงสุดเท่าที่เขาจะขายได้นะครับแต่กลับกลายเป็นว่า เรื่องทุกอย่างมันพลิกเพราะว่าไอ้เจ้าไคเซโดเนี่ยดันไปโพสต์ลำพึงลำพันบรรยายนะครับว่าตัวเองนั้นลำบากอย่างงู้นอย่างนี้เป็นพี่น้องมีพี่น้องสิบกว่าคนต้องหาเลี้ยงพ่อแม่ ผมลำบากมากเลยนี่คือโอกาสดีในชีวิตของผมแล้วนะฮะแล้วก็ ก็ต้องสโมสรเนี่ยน่าจะดีใจนะที่สามารถขายขายได้นะครับขายเขาได้ในราคาเจ็ดสิบล้านปอนด์เลยนะคงจะเอาเงินไปต่อยอด ไปเล่นแร่แปรธาตุอะไรได้เยอะแยะมากมายเลยนะผมดีใจจริงๆที่สโมสรจะได้กำไรจากการ จากเงินก้อนนี้นะครับจากการที่ปล่อยผมไปอาร์เซนอลนะครับ ซึ่งสโมสรมันคงพอเห็นอย่างนั้นแล้วอาจตอนแรกอาจจะคิดว่าเออกูจะขายไม่ขายดีพอไคเซโดโพสอย่างนั้นปุ๊บไม่ขายแม่งหมั่นไส้นะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่ากูกำลังลังเลอยู่ว่ากูจะขายมึงดีไหมและอีกอย่างมีเวลาให้กูน้อยเหลือเกินไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำไปกูจะหาใครมาแทนมึงนะฮะเหลือตัวแทนอยู่ เหลือแทบจะไม่เหลือตัวแทนแล้วนะฮะของไกเซโดนะฮะมีเวลาสามแค่ สามสี่ วันจะไปยืมใครมาแทนต่อให้กูได้เงินเจ็ดสิบล้านมาแล้วจะไปติดต่อกับใครทันนะฮะ บอสสโมสรก็เลยแบบ ไม่ขายซะเลยแต่จริงๆไบรตันเนี่ยเป็นสโมสรที่ขายนักเตะไม่ยากนะ มันค่อนข้างที่จะง่ายนะครับดูจาก ก่อนหน้านี้เขาขายอีบิซูมานี่ก็ key man ของเขาเลยนะมาร์คคูมาร์คคูเรย่าอย่างเงี้ยก็ key man ของเขาเลยนะหรือจะเป็นทอสซาร์ดก็ดี นี่ก็คือแบบตัวแบบดาราของเขาทั้งนั้นนะครับเขาก็ขายนะเพราะเขาแบบเออก็ถือว่ากูปั้นได้ใหม่ถ้าเกิดแบบเขาเขาเชื่อมั่นในทีมศักยภาพของผอ.การกีฬาของเขาในทีมแมมมองเขาอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าในกรณีไคเซโดเนี่ยให้เวลากูน้อยไปนิดนึง <laughs> ให้เวลากูน้อยไปนิดนึงนะฮะแต่แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ขายนะก็คงขอขอเวลาตัดสินใจก่อนเอาอีกวันนึงก็ยังดีอะไรเงี้ยแต่ไกเซโดดันไปมือลั่นโพสแบบนั้นขึ้นมาก็เลยหมั่นไส้ไม่ขายแม่งเลย <laughs> กลายเป็นว่าทีเนี้ยความซวยตกที่อยู่ที่ไกเซโด จะมองหน้าเพื่อนร่วมทีมร่วมทีมผิด จะมองหน้าเพื่อนร่วมทีมได้ยังไงจะมองหน้าสโมสรได้ยังไงนะครับและถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งได้กลับไปลงเล่นแฟนๆไม่โห่เอาขี้แตกเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยงานเข้าเต็มๆเลยนะครับโพสต์ผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ